รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะมาสนทนากับอาจารย์เจตกำจรพรหมโยธี ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมผังเมือง เราจะมาสนทนากับอาจารย์ในหัวข้อสถาปัตยกรรมผังเมืองกับการพัฒนาประเทศ พบกันช่วงหน้าครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศ ในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม รฟม.เรายกระดับชีวิตเมือง บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาสนทนากับอาจารย์เจตกำจรพรหมโยธี ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมผังเมือง วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ในหัวข้อ สถาปัตยกรรมผังเมืองกับการพัฒนาประเทศ วันนี้ท่านอาจารย์อยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก่อนที่ผมจะสนทนากับอาจารย์ในเรื่องของบทบาทสถาปัตยกรรมผังเมืองกับการพัฒนาประเทศถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วย แต่ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับอาจารย์ครับ แล้วก็ขออนุญาตถามความรู้สึกอาจารย์ด้วยที่ได้รับรางวัลตำแหน่งนี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ <coughs> ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในครั้งนี้นะครับ
ครับ
คือสาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมผังเมือง
ครับ
ที่ได้รับเนี่ยผมมีความเห็นว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างกับสาขาอื่นงานที่ออกมาทางด้านสถาปัตยกรรมผังเมืองเนี่ยนะครับมันจะมีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ครับ ครับ
ที่อยู่ในเมืองโดยตรง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ค่อนข้างจะแตกต่างครับ
ซึ่งสาขาที่อาจารย์ได้รับเนี่ยสถาปัตยกรรมผังเมืองเนี่ยน้อยนะอาจารย์นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ
ผมผมผมเป็นคนที่สอง
ครับ
ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ
ครับ
คนแรกเนี่ยได้รับรางวัลนี้เมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วนะครับเราก็ว่างเว้นมาตลอด
ครับ ครับ
ผมเพิ่งมาได้ครับในปีหกห้าเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะเป็นการสร้างมิติใหม่ด้วยในวงการสถาปัตยกรรมทั่วไปนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผังเมืองนี่บทบาทสำคัญมาก จะขออนุญาตสัมภาษณ์คุยกับอาจารย์ในช่วงลำดับต่อไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยอยากให้อาจารย์เล่าถึงประวัติส่วนตัวนะครับ
ครับได้ครับ
ที่มาที่ไปที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยว่าอาจารย์ศึกษามาด้านนี้ด้วยอาจารย์ครับ เริ่มต้นยังไงครับอาจารย์
ครับคือหลังจากที่ผมเรียนมัธยม
ครับ
ที่ในประเทศไทยนะผมเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะ แล้วก็ ไปศึกษามัธยมปลายที่ประเทศอังกฤษ
ครับ
นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ ข้ามไปอเมริกานะไปเรียน
ครับ
ปริญญาตรีปริญญาโทที่อเมริกานะครับ
ครับ
ปริญญาตรีผมเรียนทางด้าน สถาปัตยกรรมนะ
อืมครับ
ที่มหาวิทยาลัยออริกอนหรือ University of Oregon นะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไป ทำงาน ฝึกฝึกทำงานอยู่ปีหนึ่ง
ครับ ที่อเมริกาเหรอครับท่านครับ
ปีกว่าปีกว่าใช้ทำงานในออฟฟิศสถาปนิก
ครับ ครับ
อยู่ปีกว่า
อืม
แล้วก็เพื่อหาประสบการณ์นะฮะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วผมก็ไป เรียนต่อ ปริญญาโท
ครับ
นะครับทางด้าน Urban Design ที่ผมเลือก เรียนทางด้าน Urban Design นะครับเพราะว่า มัน เป็นศาสตร์ ที่ ออกแบบเมืองนะฮะมันจะกว้าง กว่างานสถาปัตยกรรมพอดีเมืองที่ผมไป ทำงานอยู่นั่นอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ มัน คือเมือง มินนีแอโพลิส
อืม
ที่มินนิโซตานะฮะแล้วก็
ครับ
เขาได้มีการ พัฒนา ย่าน commercial ของเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นเมืองแรกๆในอเมริกา ที่ไม่ให้รถเข้า ในย่านกลางเมืองนะคือคนที่จะไปเดินซื้อของเนี่ยนะเดินได้อย่างสบายไม่มีรถวิ่งในถนนนะ
ปลอดภัยด้วยนะครับอาจารย์
ครับปลอดภัยก็ให้
ครับ
รถรถประจำทางรถหรือรถเมล์เนี่ยวิ่งได้อย่างเดียวนะ
ครับ
ผมก็ชอบไปเดินอยู่แล้วนะก็เป็นเป็นแรงบันดาลใจผมก็เลยไปศึกษา
ครับ
มันทำได้ยังไงนะก็รู้ว่านี้มันเป็น
อ๋อครับ
เขาใช้ศาสตร์ของ Urban Design เนี่ยนะในการ
ครับ
ทำงานนี้
อ๋อ นี่เป็นแรงจูงใจนะอาจารย์ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ เรียกว่าประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาเล็งเห็นถึง ความสำคัญ ในการวางผังเมือง
ครับ
ในการที่จะใช้สถาปัตยกรรมผังเมืองในการที่จะพัฒนาประเทศ
ครับ
นะครับ ก็สะท้อนมาถึงบ้านเราด้วยนะครับ จะต้องพัฒนาตามไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับอาจารย์
หลัง เมื่อผมได้จบปริญญาโทแล้วผมก็กลับ มา
ครับ
มาประเทศไทยนะแล้วก็ไปทำงาน
อืม
แห่งแรกเลยนะครับ
ครับ
ที่ เทศบาลนครกรุงเทพสมัยนั้นนะ
ครับ
คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นชื่อเป็น กรุงเทพมหานครนะยังเป็น เทศบาลนครกรุงเทพอยู่
ครับ
นะครับผมก็ไปทำงานที่กองผังเมือง
อาจารย์ทำงานที่ <coughs> กรมผังเมืองเนี่ย แล้วก็ ใช้วิชาความรู้ที่เข้าไปที่ร่ำเรียนอยู่เนี่ย เข้าไปพัฒนา
ครับคือผมผมทำอยู่ที่นั่นระหว่าง ทำอยู่ที่นั่นเนี่ยในปีแรกก็เกิด การปฏิวัติแล้วผมก็ ถูกยืมตัว นะครับไป
อืม
ช่วยราชการ
ที่ไหนครับอาจารย์
นะ ที่ในคณะปฏิวัติก็จะมีฝ่าย ก็ตั้งเป็นหน่วยงานดูแลเรื่องสาธารณูปโภคสิ่งแวดล้อมนะดูเรื่อง
อ๋อครับ
ผังเมืองด้วยอะไรด้วยนะเป็นที่ปรึกษาโดยตรง
ครับ
ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
นะ
อาจารย์ไปทำงานอยู่กี่ปี
ซึ่งซึ่งในหน่วยงานนี้ตอนหลังหลังจากเสร็จสิ้นการปฏิวัติแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็น ฝ่ายสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังยังมีหน่วยงานนี้อยู่เป็นหน่วยงานวางแผน
อืม ครับ นั่นก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่อาจารย์
แล้วผมทำอยู่ ที่นั่นสองปี ผมก็ไปสมัครเป็นอาจารย์ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร
อ๋อครับเรื่องที่สำคัญก็คือว่าทราบว่าอาจารย์เป็นผู้ ยกร่างหลักสูตรปริญญาโทในเรื่องของผังเมือง
ใช่ครับตอนที่ผมไปเรียนไปสอนอยู่เนี่ยนะฮะก็เปลี่ยน
แห่งแรกด้วย ครับ
คณบดีเป็น ศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์ทองใหญ่ทองใหญ่ขึ้นมาเป็นคณบดีแทน
ครับ
ท่านสมภพภิรมย์นะครับ ท่านก็คุยกับผมเนี่ยท่านบอกท่านอยากจะเปิดหลักสูตรปริญญาโท นะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกท่านทำไมไม่เปิด Urban Design ล่ะนะอย่าไปเปิดสถาปัตย์แข่งกับจุฬาทำไมอ่ะนะ
ครับ ครับ
ลองเปิดอะไรใหม่ๆดีไหมท่านก็เห็นด้วยเลยฮะบอกเอาเลย
อืมครับผม
นะ ก็ ผมก็เลยช่วยนะฮะ เป็น หัวแรงในกรรมการร่างหลักสูตร
ครับ
นะครับแล้วก็ไป ร่างหลักสูตรเสร็จท่านไปเสนอตอนนั้นยังเป็นทบวงมหาวิทยาลัยอยู่
ครับ
เสนอก็ผ่านด้วยดีแล้วก็เปิดสอน เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะ
ทุกวันนี้ก็ยังเปิดสอนอยู่ไหมครับท่าน
ระดับปริญญาโทยังสอนอยู่
ครับ
นะครับยังสอนอยู่
ครับ นั่นเรียกว่าเป็นเป็นจุดประกายและเป็นการขับเคลื่อนครั้งแรกเลยนะให้มีสอนในเรื่องของสถาปัตยกรรมผังเมือง
ครับ ผมก็สอนหนังสืออยู่ที่ศิลปากรฮะก็สอนหลักๆก็คือเนี่ยปริญญาโท
ครับ
ทางด้าน Urban Design นะแล้วก็ปริญญาตรีก็วิชาผังเมืองอะไรเนี่ยฮะเป็นหลัก
ฮะ
ผมสอนอยู่ ยี่สิบห้าปีเกือบยี่สิบห้าปีก็
เป็นอาจารย์อยู่ห้าปี
ยี่สิบกว่าปีอ่ะ
ครับที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็
ครับ
ช่วงที่ผมไปช่วยคณะปฏิวัติเขาก็นับปีเพิ่มผมก็ได้ ยี่สิบห้าปีอายุราชการสอนหนังสือยี่สิบห้าปีเขา
ครับ
ผมก็เลยลาออกครับ
ครับอาจารย์ครับนอกจากที่อาจารย์เล่าถึงประวัติส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยอาจารย์ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ก่อตั้ง ที่เรียกว่า สมาคมสถาปนิกผังเมืองไทยแล้วก็เป็นอดีตนายกด้วยสองสมัยรวมถึงอาจารย์เป็นนายกสภาสถาปนิกด้วย ครับ
ตอนที่สภาสถาปนิกเริ่มก่อตั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
สภาสถาปนิกก็ มี สาขาวิชาชีพเนี่ย สี่สาขาทีนี้ทั้งสามสาขา เนี่ยเขามีสมาคมวิชาชีพ ซึ่งเป็นตัวแทน ของผู้ประกอบวิชาชีพอยู่แล้วยกเว้น
ครับ
สาขาสถาปัตยกรรมผังเมือง ยังไม่มี
ยังไม่มีตอนนั้น
นะสมัยนั้นมันมีสมาคมนักผังเมืองไทยแต่มันยังไม่มีสมาคม
ครับ
ที่เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมผังเมืองโดยตรง
ครับ
นะครับผมก็กับผู้ที่เรียน จบมาทางด้านสถาปัตยกรรมผังเมืองนะร่วมกันนะก่อตั้ง สมาคมนี้สมาคมสถาปนิกผังเมืองไทย
ครับ
ขึ้นมา
นอกจากอาจารย์เป็นนายกสมาคมสถาปนิกผังเมืองไทยแล้วสองสมัยอาจารย์นะอาจารย์ยังเป็นนายกสภาสถาปนิกด้วยอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ผมก็เป็นกรรมการได้รับเลือกนะครับเป็นกรรมการ สภาสถาปนิกเนี่ย ทั้งหมดสามวาระนะ
ครับ
สองวาระแรกผมก็เป็นกรรมแค่เป็นกรรมการเฉยๆแต่วาระที่สาม นะฮะตั้งแต่ปี ห้าเก้าถึงหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมได้รับ เลือกเป็นนายกสภาสถาปนิก
ครับ อาจารย์ใช้ชีวิตรับราชการแล้วก็ ไปเป็นอาจารย์ สอนหนังสือ ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรกว่า ยี่สิบห้า ปี หลังจากนั้นอาจารย์ก็ผันตัวเองมาทำอะไรต่อครับอาจารย์ครับ
คือ ระหว่างที่ผมสอนหนังสือเนี่ยนะครับผมก็เปิด ออฟฟิศออกแบบเล็กๆนะครับ
อ๋อครับ
แล้วมันก็ได้งาน เข้ามาเรื่อยๆนะฮะโดยผมมา มาทำงานทำหลังเลิกงานแล้วนะฮะก็มาทำงาน ใน
ออกแบบออกแบบด้านไหนอาจารย์ครับ
ในออฟฟิศออกแบบ ฮะออกแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานสถาปัตยกรรม
ผังเมือง ครับ
ออกแบบ บ้านอาคารอะไรต่ออะไร
อืม
แล้วมันก็ได้งานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานที่อาจารย์บอกว่าจะออกแบบในเรื่องของ สถาปัตยกรรมทั่วไปในเรื่องของตึกอาคารใช่ไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ครับอาจารย์ยกตัวอย่างเด่นๆให้ดูหน่อยครับอาจารย์ครับ
งานใหญ่งานแรกเลยผมที่ผมได้ก็คือ ออกแบบศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว
อืมใหญ่มากครับอาจารย์
ซึ่งเป็น complex ศูนย์การค้านะครับมีออฟฟิศอยู่บนศูนย์การค้า
ครับ
แล้วก็มีโรงแรม
ครับ
หก หกร้อยห้องนะครับ
หมายถึงอาจารย์ออกแบบโรงแรมด้วยทั้งศูนย์การค้าด้วย
ใช่ผมออกแบบโรงแรมด้วยศูนย์การค้าทั้งหมดเลยทั้ง complex ด้วยนะเป็นงานกลุ่มอาคารขนาดใหญ่
ครับอาจารย์ ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็น
ก็เป็นเป็นออฟฟิศเออโทษทีเป็น ศูนย์การค้า ในรูปแบบใหม่ที่เมืองไทยยังไม่เคยมี
ครับ
นะครับ เพราะก่อนที่ผมจะออกแบบได้นี่ผมก็เดินทางไปกับ คุณสำริด
อ๋อ
พี่ใหญ่ของห้างเซ็นทรัลเนี่ย
จิราธิวัฒน์นะครับ
ไปศึกษาในเรื่องนี้นะครับไปสองสามไปอเมริกาเป็นส่วนใหญ่
ครับ
สองสาม
ครับ
ไปกับท่านสองสามรอบนะไปดูศูนย์การค้า ต่างๆที่ทันสมัยที่สุดในอเมริกาแล้วก็ถึงจะแล้วก็เอา
ครับ
ไอเดีย นั้นมานะครับพัฒนาเป็นแบบของเราเองที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยนะครับ
อาจารย์ก็มีการปรับให้มันสอดคล้อง
ใช่ครับ
กับโครงสร้างของประเทศด้วยแล้วก็กฎหมายด้วยถูกไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับด้วยด้วย
ครับครับ นอกจากโครงการเซ็นทรัล ลาดพร้าวแล้วก็โรงแรมด้วยมีโครงการอะไรไหมอาจารย์นะที่เด่นๆโรงแรม
ตอนนั้นผมก็ได้มาหลายงานแล้วก็โรงแรมแชงกรีล่า
ครับ
นะที่ริมแม่น้ำ
ครับ
นั่นก็เจ็ดร้อยห้อง คือหลังจากที่ผมออกแบบให้โรงแรมให้เซ็นทรัลที่เซ็นทรัลพลาซ่าแล้ว
ครับ
คนก็ วิ่งเข้ามาหาผม ให้
ครับ
ออกแบบโรงแรมคือแล้วก็แชงกรีล่าแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้โรงแรมต่อเนื่อง นะ กลายเป็นสถาปนิกคนหนึ่งในประเทศไทยที่ออกแบบโรงแรมมากมากที่สุดนะ
ผมถามเป็นความรู้หน่อยพอผ่านไปริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นโรงแรมแชงกรีล่าเนี่ยซึ่งมันมีจุดเด่นอาจารย์นะในการออกแบบ ตอนนั้นอาจารย์วาง concept รู้ทำไมออกแบบแนวนี้ยังไงอาจารย์นะ
คือหนึ่งเราอยากให้ห้องพักส่วนใหญ่เนี่ยเห็นวิวแม่น้ำ
ครับ
นะครับ แล้วก็เนื่องจากที่มันเป็นลักษณะยาวนะฮะ
อ๋อครับ
ขนานกับแม่น้ำนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ติดกับซอย
ครับ
เนี่ยซอยแคบนะซอยนี่หกหกเจ็ดเมตรนั่นเอง
แคบครับบริเวณนั้นแคบ ครับ
นะฮะทีนี้กฎหมายนี่ก็บังคับว่า นะ อาคาร จะต้อง กว้าง นะ จะต้องสูงได้ไม่เกินสองเท่าของความกว้างของถนน
ครับ
นะ ฉะนั้นจะเห็นว่าด้านหนึ่งของโรงแรมแชงกรีล่าเนี่ยมันเป็นขั้นบันได
อ๋อ
นั่นคือไอ้ด้านที่ติดกับซอยข้างหลังโรงแรม
อันนี้มันมีส่วนกำหนดให้อาจารย์ออกแบบเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดถูกไหมอาจารย์แต่มันก็สวยงามและตอบโจทย์ได้อย่างดีอาจารย์ครับ
ใช่ ครับแล้วเราก็มีสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยนะฮะที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะโรงแรมก็คล้ายๆเป็นครึ่งวงกลมเนี่ยโอบล้อม
ครับ อืม
สระว่ายน้ำ
ครับ
ครับ
ทีนี้มาไฮไลท์ที่เราจะสนทนากันก็คือในเรื่องของสถาบันผังเมือง
ครับ
ผลงานอาจารย์เด่นๆมากหลายโครงการลองยกตัวอย่างกันนะครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆแล้วงานสถาปัตย์ผังเมืองที่ผมทำเนี่ย หลายๆงานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ เป็นงาน ในต่างประเทศ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับที่คนสนใจแล้วก็ ยังส่วนหนึ่งก็ทราบว่าเป็นผลงานของอาจารย์ อีกส่วนหนึ่งในประเทศก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นผลงานของอาจารย์ที่ผมทราบก็คือโครงการที่เมืองดูไบอาจารย์ครับตรงนี้เป็นผลงานของอาจารย์ถูกไหมอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ คือที่เรียกว่า ปาล์มจูมิรา
ครับ
นะครับเป็นโครงการ ถมทะเลเป็นรูป ต้นปาล์ม
ครับ
นะคือเขาอยากจะให้ เป็นอะไรเป็นสัญลักษณ์ ของท้องถิ่น
ครับ
แถวนั้นก็คือต้นปาล์มนะ
อืม
โครงการนี้มันก็ผมก็ได้ มาโดยบังเอิญอีกเหมือนกันนะฮะคือพอดีท่านทูตไทย
ครับ
ที่ ยู เอ อี นะฮะท่านไปรู้จักกับ ประธาน
ครับ
ของ อาจจะเรียกว่าอะไร เขตเศรษฐกิจพิเศษ
ครับ
ของดูไบนะฮะนะท่านบอกท่านมีท่านบอกกับท่านทูตบอกว่าท่านมีโครงการ
อืม ครับ
ที่อยากจะหา สถาปนิกให้ช่วย ออกแบบให้นะท่านกำลังไปประเทศไทยพอดีบอกมีแนะนำให้
ครับ
สถาปนิก ไทยคนไหนได้บ้างนะครับ
ครับ
ท่านก็เลยแนะนำให้มาพบ ที่บริษัท ดี อี ซี ท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านอยากจะได้เกาะในทะเลให้เป็นรูปต้นปาล์มช่วยวางผังให้หน่อยได้ไหม
ครับ ครับ แล้วสิ่งแรกที่อาจารย์คิดขึ้นมาตอนนั้นคืออะไรอาจารย์ ที่ที่จินตนาการขึ้นมาตอนนั้น ว่ามันจะต้องออกแบบอะไรยังไง
ก็ ก็เป็นต้นคือ ผมก็ต้องเอาไอ้ ลักษณะของต้นปาล์มเนี่ยมาทำให้เป็นเมือง
ครับ
เราเป็นชุมชนให้คนอยู่ได้ถูกไหมครับ
ซึ่งมันเป็นโจทย์ยากนะอาจารย์
อ่าผมก็
แล้วมันอยู่ในทะเลด้วยอาจารย์ครับ
ใช่ นะผมก็เลยเอาไอ้ตัว ลำต้นปาล์มเนี่ยนะฮะเป็นส่วนที่จะเป็นพวกอาคารใหญ่ๆอะไรต่ออะไรสำคัญสำคัญ
ครับ อืม
ที่อยู่ ที่ต้นปาล์ม
ครับ
นะส่วนกิ่งปาล์มเนี่ย
อืม
ผมก็ให้เป็นที่พักอาศัย นะเป็นบ้านเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะ
ครับ ครับ
ที่วางผังไว้นะครับ
อืม
ทีนี้มันจะต้องมีอีกอันหนึ่งซึ่งตอนที่เขาสเก็ตมาให้ผมเนี่ยมันไม่มีนะครับแต่เขาบอกอันเนี้ยเป็นสำคัญ
คืออะไรครับอาจารย์
เป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องมีเขื่อนกันคลื่น
อ๋อ ครับ
นะฮะนี่ผมก็บอกเอ้ยเขื่อน แทนที่จะทำเป็นเขื่อนตรงๆกันคลื่นเนี่ยมันไม่ได้มันต้อง มันต้องโอบล้อมต้นปาล์ม นะผมก็จะทำเป็น เขาเลยตั้งชื่อเป็น crescent เป็นโค้งเป็นรูปโค้งนะฮะ โอบล้อมต้นปาล์มอีกทีหนึ่งข้างชั้นนอกเลย
ครับ
เพื่อเป็นเขื่อนกันคลื่น
อันนี้สำคัญนะอาจารย์นะ
นะ แล้วผมก็เสนอว่าเนี่ยมันเป็น
ครับ
จุดเด่นที่สุดเพราะมันสามารถที่จะมันติดทะเลมองไปทะเลกว้างได้
อืม
ก็ควรจะเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทอะไรต่ออะไรอยู่บนนั้น
ครับ
ในผังผมก็เสนออันนั้นไป
อืม แล้วอาจารย์ใช้เวลาในการออกแบบตรงนี้นานไหมครับอาจารย์
ไอ้ตัวออกแบบเนี่ยไม่นานนะฮะแต่ว่า
ครับ
เขากลับมาที่ผมหลังจากผมสเก็ตให้เขาดูแล้วเนี่ยบอกอยากจะให้ผมทำโมเดล นะฮะ
หมายถึงเขาพรูฟแบบที่อาจารย์ออกแบบ final เรียบร้อยแล้ว ต้องการให้สร้างเป็นโมเดลขึ้นมา
ฮะฮะ โมเดล
ครับ ขนาดใหญ่มากอาจารย์
นะ ห้าเมตรคูณห้าเมตรนะฮะ
แล้ว
ทีนี้ไอ้บริษัทที่ผมไปจ้างเขาทำโมเดลเนี่ยเขาบอก เขาไม่มีที่กว้างห้าเมตรคูณห้าเมตร <laughs> ไม่มีไม่มีบ้านเขานี่มันไม่ใหญ่พอที่จะทำได้
ครับ
นะฮะ พอดีตอนนั้นเนี่ยผมก็ สร้างคอนโดนะฮะ
ครับ
บ้านนวราง คอนโดมิเนียมนะเพิ่งสร้างเสร็จพอดี
ก็อยู่ที่หลังสวนเพลินจิตเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีคนเข้าอยู่
ครับ
มันก็ลานจอดรถนี่ก็โล่งว่างผมก็เลยคิดบอกว่าให้มัน
อ๋อ
ให้คนที่ผมจ้างเนี่ยบอกคุณผมมีหาที่ได้แล้วที่จะสร้างโมเดลเนี่ย
ครับ
นะมาเลย นะเขาก็มาสร้างโมเดลห้าเมตร
ก็ใช้ที่นี่เลยอาจารย์ครับ
คูณห้าเมตรในไอ้ลานจอดรถที่ว่างอยู่เนี่ยนะในอาคารจอดรถที่ว่างอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องตัดเป็นสี่ชิ้น
พอขนขึ้น
ใส่ฮะจะขนเครื่องบินก็ไม่ได้มันใหญ่เกินไป
อ่า แล้วไปทางไหนอาจารย์ครับ
นะต้องส่งไปทางเรือ
อ๋อ เดินทาง
นะ ใช่
นานเลยอาจารย์
ฮะ <coughs> ก็ไม่นานนะประมาณสองอาทิตย์ถึง
ครับ อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วผมก็ ให้ทีมที่ทำโมเดลเนี่ยนั่งเครื่องบิน ตามไปประกอบ โมเดลนี้ที่ดูไบ
ครับและไอ้ระยะเวลาที่ที่สร้างโมเดลนี่นานไหมครับอาจารย์
ประมาณเดือนกว่าเดือน
ใช้เวลานะ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์หน้าเรายังจะสนทนาต่อกับอาจารย์เจตกำจรพรหมโยธีศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาทัศนศิลป์สถาปัตยกรรมผังเมือง เราก็จะมาสนทนาต่อครับในหัวข้อสถาปัตยกรรมผังเมืองกับการพัฒนาประเทศ วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
เอ โอ ที ผู้บริหารสนามบินหลัก หก แห่งในประเทศไทย เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการให้บริการในฐานะประตูสู่ประเทศไทยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อการบริการที่สะดวกสบายและมาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล และเราพร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มั่นคงและยั่งยืน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์นวัตกรรมใหม่ๆโครงการของภาครัฐและเอกชนระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จพบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์หน้าเรายังจะมาสนทนาต่อกับอาจารย์เจตกำจรพรหมโยธี ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาทัศนศิลป์ สถาปัตยกรรมผังเมือง จะมาพูดคุยกับอาจารย์ต่อในหัวข้อสถาปัตยกรรมผังเมืองกับการพัฒนาประเทศ วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพล ลักษณ์ธรรม สวัสดีครับ